ว่าเดี๋ยวจะมีอีก
ก็จ๋า มีอีก
เราจะไปร้องกันที่ Meet and Greet
ที่ meet and greet
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษสำหรับแฟนอุดรโดยเฉพาะเลย
ต้องเก็บเสียงไว้ก่อน special แถมลูกชิ้นสองลูก
ใช่ เราไม่ใช่ครับ
ยังไง
สองลูกไม่ดีครับเสียง
น้อยไปอ่ะ
เสี่ยวไป
ต้องสี่
นะครับ เรามีเพลงพิเศษ
เป็นไงบ้างเพลงพิเศษ
เดี๋ยวเราเลือกเพลงแปลกๆมา ให้ทุกคนฟังกัน
เลือกเพลงแปลกๆแค่ที่มียังแปลกไม่พอ
ใช่นะครับคือ บางทีเราไม่จำเป็นต้องร้องเพลงตัวเองตลอดถูกปะ
ถูกต้องวันนี้จะพิเศษเลย
เสียงสูงไปไหนครับ
ก็ว่าไม่ได้คนมาเสียงดี
นะครับมา
นะวันนี้จะมีแบบเพลงเมืองนอกเมืองนอกอะไรมาใช่ไหม
ใช่เอ้ยไม่มีนะครับเราเป็นคนไทยเราก็ร้องเพลงไทย
ไม่มีไม่ได้ ร้องไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
<laughs> ก็ร้องไม่ได้ใช่ไหมล่ะแม่นะ
โอ้ ร้องเองเลยไหมล่ะ
ก็ไม่ได้เหมือนกันไง
ครับมา
จบม.4 จะร้องได้เหรอล่ะอ้าวช่วงนี้นะคะก่อนที่เราจะไปช่วงเวลาของ
ใช่
Meet and Greet แจ้งกันก่อนว่าตอนนี้รายชื่อ
ครับ
Meet and Greet เต็มแล้ว
เหรอแต่เราเปิดเพิ่มใช่ไหมครับเราเปิดเพิ่มบนหลังคานะครับใครชอบกินข้าวบนหลังคา
แน่นเปรี้ย ปกติถ้านั่งในห้องเนี่ย
นะครับ กินบนเรือนนะครับแล้วก็บนหลังคานะครับ
399 <laughs> ปกติซื้อ399แล้วนั่งข้างในกินข้าวข้างในแล้วก็บอกว่าเปิดพิเศษหลังคาเนี่ย 599
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ 199ก็พอ
หลอกนะยอม
ไม่199แล้วก็เปลี่ยนเป็น911แล้ว
แล้วก็อัญเชิญนอน
19 แล้วก็เปลี่ยนเป็น911แล้วก็191 นะครับก็อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่แถวนั้นแหละนะโอเคช่วงนี้บอกกันก่อนเลยว่าสำหรับกิจกรรมโครงการ1ปี1โรงเรียน P&G เราจัดขึ้นทุกปี
ครับ ใช่แล้ว นะครับ
นะเป็นการร่วมทำบุญนะวันนี้ใครที่บอกว่าบุญยังไม่พอสร้างเพิ่ม
ครับ เราจะรู้ได้ยังไงล่ะฮะว่าบุญเรายังไม่พอ
ไม่ยากค่ะดูคนข้างๆเอาไว้ คนข้างๆเราดีพอไหม
มองดูข้างๆเอางี้ดีกว่าครับถ้าอยากรู้นะครับว่าบุญพอหรือยังมองหน้าพี่คนนี้ครับ ถ้าคิดว่า
บุญอิ่ม
หน้าตาดีกว่าคุณต้องทำบุญแล้วล่ะครับ
ยังไงล่ะยังไงล่ะ
ล้อเล่น ล้อเล่นนะครับ
ทำบุญเยอะๆเพราะว่าบุญเนี่ยมันจะส่งผลได้เรื่อยๆมันไม่มีบูดไม่มีเสีย
ใช่ นะครับ ถูกต้อง ใช่
เก็บได้เรื่อยๆ